สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คำนางก็พาทุกคนมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะวันนี้มาอัปเดตข้าววันที่ 11 เดือน 3 นะคะ มาอัปเดตข้าวรอบนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วต้นเดือนมีนานะคะ มาอัปเดตข้าวให้เบิ้งข้าวก็งามกันอย่างเด้อพี่น้องเบิ้งปลาค่ะไปเบิ้งอย่าเว้าหลายมันถึงเมื่อยนะคะวันนี้กลับมากับแขกรับเชิญนะคะ คุณหลานกับคุณแม่ค่ะ กลางโฮมเบิงเนี่ยมาเบิ้งเขา
ให้ปุ๋ยหมาก
เราใส่ปุ๋ยหมากวางต้นเดือนนี้ สูตร15 15ว่าไง
ใช่
สูตร15 15 15 15 สามเทือไปซื้อเมื่อต้นเดือนใส่ปุ๋ยไปแล้วนะงามค่ะเขียวลืมอยู่นะ
อยากให้ต้นเขาสูงต้องต่ำ
อยากให้ต้นก็ <laughs> โอ้ย
ต่ำ
ที่ไม่ได้นอนถ่ายอยู่
น้ำเต็มข้างใน
น้ำไหลค่ะ ทุกคนน้ำ
ใช่สูงให้ต้นเขาเตี้ยจนนะลูกเนาะ
นี่นะคะ เอาเสียบ่ได้นอนถ่ายมาติ <laughs> ไปนางเอกมิวสิก
ตัวอะไรละ
ว้านางเอกมิวสิกตัวเล่เลย
ไม่ไปหรอก
บ่ได้ใส่บูทไปบ่ได้ดอก
ไม่ไปละ กลัวจะล้ม เอาแค่นี้แหละ ไปทุ่งนาไม่ถึงละ กลัวล้ม
มีข้าวนะคะ
ที่ชมสูงสูง
น้ำ
น้ำแปะๆให้ดูด้วย
ตัวนี้จะเดินไปไม่ได้นะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่บูทมานะคะ เราไม่ได้ใส่บูทมา ก็จะชื้นแฉะหน่อยนะ น้ำลายอยู่ค่ะ น้ำลายกับไข่แน่อยากเขาบอกว่าค่อยเกิดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปูตาย โอ้ยมด มดกัด มดกัด คงไปไม่ถึงปลายนานะคะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวที่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วจะครึ่งแล้วนะคะ ก็พาทุกคนมาเบิงเขาเนาะ มาเบิงเขาหาชมบรรยากาศสวยๆ นี่ค่ะ ข้าวสวยไหมคะท้องฟ้า บ่ได้ใส่เกิบบูทมานะคะก็สิไปไกลบ่ได้นะคะทุกคนเบิงประมาณนี้เนาะ แล้วจังใดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิอัปเดตข้าวให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะคะสิบ่ได้มาถ่ายข้าวให้เบิ่งดูเนาะแต่ก็สิอัปเดตให้ ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะล่าสุดที่ใส่ไปเป็นปุ๋ยหมากนะคะ เมื่อต้นเดือน ที่แรกเมื่อต้นเดือนมีนาแหละเดือนนี้แหละ นะคะ ใส่ไปเป็นสูตร15 15 15เนาะ ใส่ไปประมาณ6สอบนี่แหละค่ะนาประมาณ13 14 13 14ไร่เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็จ้างคนหว่านคือเก่านั่นแหละบ่ว่าบ่ได้มาหว่านเองหรอกจ้างคนหว่าน พอแล้วก็บ่มีแฮงหว่านแล้วแล้วก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะทุกคน ก็นี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะทุกคน ใครแม่นจังใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางในเด้อ คำนางจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ เออสวยไหม เขียวก็จีเขียวสวายเขียวก็ชุ่มเขียวชลุ่มเขียวชอุ่มชุ่มสวาย นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ในไลฟ์หน้านะคะ มาทักทายกันได้ในไลฟ์สดนะคะ จะมีไลฟ์สด เป็นเนืองๆเกี่ยวกับในร้านเสริมสวยนะคะ ก็ฝากร้านเสริมสวยคำนางไทยบ้านคำนางด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องกิน เรื่องไปเรื่องเที่ยวเรื่องรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายสำหรับช่องคำนาง Story นะคะ ฝากไว้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ